ไปอยู่ที่ใดมา ปล่อยให้ข้าปกครองแผ่นดินเพียงคนเดียวท่านพี่ ข้าคิดถึงท่าน
พ่อจ๋า
ไม่ยังไงลูก
เดี๋ยวก่อน นี่มันหมายความว่ายังไงจ๊ะ ลูกงงไปหมดแล้ว
พ่อจะอธิบายให้ฟัง ด้วยแท้จริงแล้ว ชื่อเดิมของพ่อ ให้นามว่าสายชน เป็นพี่น้องร่วมสาบาน กับสุริยราช
ฮะ
โดยมีดวงตรามหาอำนาจ เป็นสิ่งที่ยืนยัน ว่าเราสองคนเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน
จริงๆเหรอจ๊ะพ่อ
ได้ร่วมก่อตั้งเมืองใหม่ชัยบุระนี้ขึ้นมา จนเจริญรุ่งเรือง แต่พ่อเอง ขอปีกวิเวก ไม่อยากที่จะยุ่งอยู่กับใคร จนวันหนึ่ง พ่อไปพบกับแม่เจ้า แล้วก็มีเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้แหละลูก
จริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิลูก นี่ พี่ขอนะ ขอชีวิตหลานนะ
ท่านพี่ แท้จริงแล้วชัยปุระแห่งนี้ท่านพี่ต้องเป็นกษัตริย์ กฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างท่านพี่เป็นผู้กำหนดไว้ ในเมื่อท่านพี่ ต้องการยกเลิกโทษประหารชีวิตของลูกท่านพี่ มันก็ย่อมทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น การประหารครั้งนี้ ข้าขอยกเลิกกันแล้วกันท่านพี่
สุขเจริญ
พุทธใครพระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามากนะ
ขอบคุณจ้ะ
ตายแล้ว
แล้วนี่
ดีใจด้วย
ท่านพี่ลูกของท่านพี่ทั้งสามคนเลยหรือไง
เนี่ย วาริน
คนโต
เจ้านาที
คนเล็ก
แล้วก็นารีคนกลาง
นี่เล่นลิเกก่อน
เอาอย่างนี้นะ ในเมื่อมาอยู่กันที่นี่แล้วเนี่ย ลูกของท่านพี่ทั้งสามคนจะขอแต่งตั้งให้เป็นลูกหลวงกันแล้วกัน
ขอบใจเจ้ามากนะ
เป็นเจ้า จะไปคิดว่าจะเป็นเจ้า อันนี้
ขอลายเซ็นใหม่นะ
โอ้ขนาดนั้นเนี่ย
โอ้เข้ากัน
เจ้าจ้ะ
เจ้ามีอะไรกันหรือพ่อหนุ่ม
เรียบร้อยในคนนี้
กระหม่อม นามว่าอัคนีเป็นลูกชายของ
อย่าถ่ายเยอะ
นายทัพฝ่ายขวาที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์ท่านมาครั้งอดีตจำท่านพ่ออัคเดชได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เราจำได้
พ่อกระหม่อมฉันอัคเดชเองกระหม่อมฉันเป็นลูกพระเจ้าค่ะ
พ่อชื่ออัคเดชเหรอ
ชื่ออัครพล เอาอันนั้น พ่ออีกคนพ่อบุญธรรม
เจ้ามีอะไร
จำชื่อพ่อไม่ได้กระหม่อมฉันพ่อชื่ออะไรนะอัครพลลูกอัครพลพระเจ้าค่ะ
ไปเล่นเรื่องไหน
กระหม่อมฉัน
มีอะไร
บอกตรงๆเลยชายชาติทหารพูดไม่อ้อมค้อมมีใจปฏิภาครัก แม่หญิงวารินถ้าไม่รังเกียจกระหม่อมฉัน ขอเป็นคู่แต่งงานได้ไหมพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะ เจ้าทั้งคู่ ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว พร้อมที่จะเป็นคู่ครองกันได้ ในเมื่อเจ้าทั้งสองมีใจรักต่อกัน ข้าก็ไม่ห้าม ข้าขอยกลูกสาวข้าให้กับเจ้าก็แล้วกัน
จริงนะพระเจ้าค่ะ
จริง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ ได้ผัวดีดีใจไหมเล่า
ดีใจจ้ะ
นี่แต่ข้าขอกำชับไว้อย่างหนึ่งนะ
เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
ถ้ารักลูกข้าเนี่ยก็อย่าเจ้าชู้รู้ไหม
ก็ผมไม่เคยเจ้าชู้ทุกวันนี้ออกไปตักบาตรอย่างเดียวเลย
ไปตลาดแก๊สด้วย
โอ้ยพูดเยอะจริงๆเลย
นรีลูกพ่อ
มาเนี่ย
ค่ะพ่อ
ยังไงลูกฮะ
ค่ะ
กระมิดกระเมียน อายเล็กอายน้อยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นี่เป็นอะไรเหรอลูกฮะ
พ่อรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ หนูไม่ได้เลิกเล่าเลยนะเนี่ย
โอ้โหพ่อดูอาการเจ้าเราพ่อก็รู้แล้วลูกเจ้ามีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คือหนูอ่ะมีแฟน แล้วแฟนหนูอ่ะก็ชื่อว่าวายุ
แล้วยังไงลูก
ตายแล้ว
ก็หนูเป็นแฟนกันไงพ่อ
ลูกเป็นผู้หญิงนะลูกนะตายแล้วเอ่ยปากเอ่ยคำว่ามีแฟนเลยเหรอลูกไม่รู้ว่าติดใครดูที่ลูกคนกลางเนี่ย
นี่แสดงว่าเจ้าสองคนนี่รักกันใช่ไหม
ใช่พ่อ คบกันมา9 ปีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนุ่มสาวรักกันความรักเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้น
เพิ่งรู้จัก
พ่อ ขอมอบ
วายุ
ใช่วายุ
ให้กับ
ให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า
ต้องมอบนาลีมอบเธอให้แต่งงานกับฉันสิ
อุ้ย โทษโทษ
เอาเดี๋ยว
คะ
อุ้ย มามอบ
ว้าว
ที่
โอ้ยเป็นไง
อะไรใหม่
ขอพระไทยลูกชิ้นพระราชทาน
ดีมากลูก
ทรงได้โปรดอาญาโทษเป็นพลเกล้า
ทำไม
ว่ายังไงหรือ
ข้าพุทธเจ้า
ใช่ร้าน
นามว่า
ดีๆใช่ไหม
เชนิสาพระเจ้าค่ะ
แล้วยังไง
หม่อมฉันอยากจะทูลขอต่อพระองค์ท่าน
เจ้ามีอะไร
ขออะไร
หม่อมฉันอยากจะขอ
ขอ
เป็นกระเทยตลอดชีวิตพระเจ้าค่ะ
ประทานได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ได้ข้ายกให้เจ้ากันแล้วกัน
แล้วที่สำคัญหม่อมฉันจะขออีกอย่าง
มีอะไร
ขอผัวพระราชทานสักหนึ่งคนพระเจ้าค่ะ
ที่เจ้าจะเอาใครเจ้าเลือกเอาได้เลยนาที โตหรือยังลูก พร้อมไหมที่จะมอบความเป็นสามีให้กับนาง
ไม่เอาค่ะพ่อแก สุดยอดเลยอ่ะน้อง
ใครสอนพูดอ่ะ
เด็กมันพูดเองเห็นตามภาพนั่นแหละ
ถ้างั้นหม่อมฉันขอทูลแป๊บหนึ่ง
ไปรับรางวัลจากผัวก่อนไป
นั่นไง
เอาละเอาละ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมาลงตัวแล้ว ข้าก็ขอให้ทุกคน อยู่ที่เมืองใหม่ชัยบุระกันอย่างมีความสุข ปกครองกันอย่างสุขสมร่มเย็น สมกับเป็นเมืองมหานคราสืบต่อไป
ทรงพระเจริญพุทธเจ้าค่ะ
สุดยอด
เลิกแล้ว ดีใจด้วยนะจ๊ะ
พระสุขฤทัยที่ไหนจะเท่า เมื่อพบพี่เราที่รัก เวลาผ่านมานานมาก เจอแล้ว อย่าจากไปไหน
เวลาผ่านไปหลายปี น้องเจ้ายังมีเมตตา จะขอยืนยันสัญญา จะเก็บรักษาเอาไว้
จะให้วารินนารีไปอยู่ยังที่สูงศักดิ์ จะให้อนงมีองครักษ์คอยพิทักษ์รักใคร
ความรักของพี่จะเพิ่มพูน มันดังตระกูลพูนสวัสดิ์ จะคอยประคองป้องปัด รักไม่จำกัดอยู่ไกล
ผลของความกตัญญูจะนำไปสู่ความสุข เราจะไร้ความทุกข์และมีสุขสดใส
มันคงเป็นบุญหนุนนำ จากที่มีกรรมเกิดก่อ บุญของพี่คงมีพอ รักจึงไร้ข้อเงื่อนไข
ฟ้าคงกำหนดกฎเกณฑ์ให้เรามาเป็นคู่กัน ให้รักคงอยู่นิรันดร์ จะไม่มีวันหวั่นไหว
คืนนี้รายการลิเก ศรรามของเสกูดมา
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ไปพบกันใหม่ปีหน้าครับ 27 มีนา ปี 69 เจอกัน
แล้ววัน